เมื่อวานนี้ผัวหนูเอารถมาทำกับพี่นะพี่รู้ไหมรถมันลอกหมดเลยสติ๊กเกอร์ในพองหมดเลยร้านก็ดังบอยสติ๊กเกอร์เนี่ย
แล้วเขาบอกเขาทำร้านพี่อ่ะเดี๋ยวเขาบอกเขาทำร้านพี่อย่าพึ่งเขาบอกเขาทำร้านพี่อ่ะพี่ทำไม่ดีจริงปะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ ใครอ่ะนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีคำพูดและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะเจ้าคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชมได้ก็ชม ชมไม่ได้ก็ต้องทนชมต่อไปนะคะ ต้องกราบขออภัยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับจ้องพี่บีพี่บอยแล้วนะคะวันนี้มากันที่ร้านพี่บอยสติกเกอร์นะคะจำได้ไหมคลิปที่แล้วอ่ะที่เขาแกล้งโบไว้อ่ะที่เอาลัมโบไปแกล้งอ่ะเช่า100,000 บาทวันนี้จะมาเอาคืน โดยที่เราจะมีตัวละคร2คนนะคะเป็นหน้าหมาค่ะ
หน้าม้า
เฮ้ยหน้าม้า เป็นหน้าม้านะคะมาแกล้งพี่บอยแบบว่าทำสีร้านพี่บอยแล้วแบบ สีพังสีลอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่บอยไม่รู้จักนะ2คนเนี้ย
ไม่รู้จัก
ใช่เอาแบบเอาหนักๆเลยนะ
เอาให้ไฟแลบไปเลย
เราต้องร่วมมือกันเราเป็นเพื่อนกันเราต้องร่วมมือกันเดี๋ยวมีพี่เต้คนนึงพี่เต้ไปหลบอยู่ไหนแล้วล่ะ
นี่ผม standby แล้ว
ไปยัง
standby แล้วรอแล้ว
ไปยัง ไปนุ้ยมาร์ทเดี๋ยวไปรอในรถนะ
โอเค
ไม่ต้องทำอะไรในรถนะ
ให้เวลา5 นาทีนะ
ไม่ต้องทำอะไรในรถนะ
ถ้าหันมาแล้วรถเขย่านี่
5 นาทีเหรอ
โอ๊ย5 นาที
โอ้ยนาน
ไม่พอ
เกิน ไปรอในรถนะเดี๋ยวให้สัญญาณนะ พี่บอย
พี่บอยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาได้ไงอ่ะ
โอ้เรานัดกันไว้อะแล้วข้าวปลาไม่เห็นเตรียมให้หนูเลยอะน้ำเนื้อโอ้โ
เออ
น้ำ
อ้าว
ห
คอแห้งคอแห้ง
เราไม่บอกก่อนนะจะได้
ก็หนูนัดพี่ไว้แล้วไง
เอาแล้วคุณไม่บอกผมว่า ไม่แต่คุณต้องบอกพี่หน่อยว่าจะถึงพี่จะได้เตรียมอะไรให้
เอาเซอร์ไพรส์พี่
เออ
สบายเป็นไง
เอา
จำคำว่าเซอร์ไพรส์ได้ไหม
เจอสบายกับ
จำได้ตรงที่หนูบอกเนี่ยแหละ
นั่นแหละ วิรถสวยดีเนาะพี่เนาะรอวันไหนพี่ว่างพี่ก็จะไปแบบสานฝันให้หนูต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฝันอีกแล้วเหรอ
ใช่
โอ๊ยต้องเดี๋ยวปีหน้าก็มีแล้ว
สา
สาธุ
ธุ
สาธุ
เอาไปเล่นอะไรของเขาอีกล่ะ
เอา มือบอลโอ้โห ดูเฉยๆก็ได้ ได้เลยครับพี่ตามสบายครับ
ขออนุญาตเดินดูใช่ไหมคะ
ตอนนี้รถจอดเยอะเลยครับเข้าไปดูก่อน
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งของพี่บอยนะ
โห
เฮ้ยตัวนี้สวยมากสวยมาก
เออ
สวยมาก
คันนี้อ่ะคันนี้
คันนี้เขาบอกคันนี้
เอาตัวไหน อ๋อ เออสวยสวย
เออ
สวยสวย
เออ สวยจัดสวยจัด
แล้วไปแงะอะไรของเขาอีกอ่ะ
มือบอลอีกแล้วโถจับอะไรไม่ได้เลยจับแล้วก็งัดตลอดเลยเฮ้ยเดี๋ยวพัง
อุ้ยพี่เต้หนูยังไม่กล้าจับเลยอ่ะ
เออเอางัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด
แพงตรงนี้แหละ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัด
งัดทางงัดทางงัดทางงัด ติดลิขสิทธิ์ก่อนแล้ว นี่จะบอกว่านี่ผมชมนี่
นี่
รถบ้านก็มีนะรถบ้านก็มีนะ
เอารถบ้านด้วยเหรอ
นี่ Honda Jazz เห็นเปล่ามีคนบอกพี่บอยทำรถจากรถ
รถบ้าน
อ๋อรถพี่แจ๊สเหรอเนี่ย
แพงๆไม่
Honda Jazz
นี่ Honda Jazz
อ๋อนะแจ๊ส
เห็นป่ะเห็นป่ะรถถูกๆก็มีนะไม่ใช่ทำแต่รถเบนซ์ BM นะนี่
เห็นนี่สีอะไรพี่
สี Bugatti
อุ้ยสีนี้สวยสีนี้สวย
Chiron 300 ล้าน
300 ล้าน
Bugatti สีก็มีนะฮะสีบุกติคาที่แบบว่าไอ้ซุปเปอร์คาร์ที่แบบวิ่งกัน
ไอ้ที่วิ่ง
โอ้โหกัมพูชาอะไรเงี้ย นี่สีนี้สวยมากอันนี้รถเลยฝันของใครหลายคนฮะมาแต่ง
เฮ้ยคันนี้สวย
เอาแตงมามัดเอาแตงมามัด เอาแตงมามัดหน่อย
ไหนพี่นัน พี่นันสวัสดีค่ะ
พี่นันเขาทำงานลูกอย่าไปยุ่งเขาเลย
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
อ๋อ
แล้ว
นี่เหรอร้านบอยสติ๊กอ่ะ เมื่อวานที่ผัวหนูเอารถมาทำกับพี่นะพี่รู้ไหมรถมันลอกหมดเลยสติ๊กเกอร์ในพองหมดเลยร้านก็ดังบอยสติ๊กเกอร์เนี่ยคนรู้จักพี่เยอะพี่ทำแบบนี้กับลูกค้าได้ไงพี่ฮะ
ใครวะ
ไม่รู้พี่
ฮะพี่ทำแบบนี้กับลูกค้าได้ไงผัวรู้แล้วมาทำกับพี่เนี่ย
อ๋ออะไรวะ
พี่บอย
พี่ไม่ต้องมาเฉยๆเลยพี่อ่ะใครก็รู้จักพี่
เดี๋ยวให้กู
รถผัวนี่พองหมดเลยหนูนี่โมโหมากเลยนะพี่
โอ้โห
แบบนี้ต้องรับผิดชอบนะพี่
เดี๋ยวใจเย็นเย็นไม่พี่งง
พี่มันใจเย็นอะไรก็ผัวหนูว่าร้านนี้ร้านแถวนี้เนี่ยพี่ร้านพี่ร้านเดียวเนี่ยฮะ พี่ไม่รับผิดชอบเลยนะ
ไม่
พี่ต้องไปดูสภาพรถนะโหติดก็ติดไม่ดีอะไรก็ติดโอ้โหพองมาหมดเลยเนี่ยพองไปหมดเลย
เดี๋ยวอะไรวะ ฮะ
ลูกค้าพี่จริงเปล่า
ฮะ
เขาลูกค้าพี่
ลูกค้า ไม่เห็นหน้าเลยไม่เคยเห็นหน้าเลยใครวะ
แล้วเขาบอกเขาทำร้านพี่อ่ะเดี๋ยวเขาบอกเขาทำร้านพี่อย่าพึ่ง
ฮะ
เขาบอกเขาทำร้านพี่อ่ะพี่ทำไม่ดีจริงปะเนี่ย
ใครอ่ะนะ
ก็เขาบอก
ใครกูยังไม่รู้จักเลยใครวะเฮ้ยไอ้ไอ้ดันมึงมานี่ก่อนเลยนี่ผัวมึงใช่ไหมผัวมึงใช่ไหม
หยอกหยอก
นี่มึงเล่นกันนะพวกมึงเล่นแรงกันมากเลยไอสัตว์เล่นตะขุนลุกเลย
น้องหยอก
ช่วย
ไปกับมันมาไง
ฮะ กูกำลังถามอยู่ฮะ
อันนี้คือหน้าหมาของเราพี่
หน้าคุ้นๆมากเลยอ่ะ
คุณอยู่ในไหน
อย่าบอกนะว่า
เอาดีๆนะ
ไอ้ดี
นกฟ้า
คุณที่ไหน
นี่ไงหัวเราะเนี่ยกูจำได้เลยเสียงหัวเราะเนี่ย
ถ้าอยู่ในนกฟ้าก็ไม่ใช่คนดี
เดี๋ยว
หยอกหยอกพี่
คุณเป็นใครอะไรยังไงเดี๋ยวฝากดิคือเป็นใครเนี่ย เพื่อนโบเหรอ
ใช่ค่ะเพื่อนหนู หยอกหยอกเมคขึ้นมาหมดเลยพี่เมคขึ้นมาหมดเลย
จริงๆอันนี้หนูไม่รู้เรื่องนะเป็นแผนของ พี่บีกับโบ
เอาอันนี้นะ
เฮ้ย
ไม่เขาจ้างเรามา200เราก็เล่นตามที่เรา
โอ้มึงเล่นจะ20,000เลยสัตว์ ไปแล้ว
เป็นการหยอกนะคะหยอกกันหยอกพี่บอยค่ะหยอกพี่บอย
ร้านข้างๆก็ไม่มีนะคะ
ไม่มีค่ะเมคขึ้นมาหมดเลย
ใช่ครับ
มีร้านเดียวโนนหนึ่งฮะ ฝากด้วยนะฝากติดตามช่องบอลติ๊กเกอร์ด้วยฮะ
ค่ะ
ชื่อนี้ไม่มีการันตีไม่มีการันตีไม่มีการันตีเอ้ยใช่ดิ
เฮ้ย ดี
เล่นเองโดนเอง
เล่นตัวเองแล้ว
ชื่อนี้การันตีบอลติ๊กเกอร์เท่านั้น ไปแล้วที่ประสาทดอนแล้วเล่นพวกกูทำประสาทดอนแล้ว
ฝากช่องเลยค่ะ
อินนี่ปักมาค่ะ TikTok
โอ้โห
ครับฝากด้วยครับเต้เก่งหลบ
ครับ ครับพี่มาร์คก็ช่องเดียวกับพี่มาร์คพี่หนุ้ยนะครับ
ใช่ค่ะ กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
แล้วก็พี่บอยด้วยนะครับ
บอลติ๊กเกอร์ปากน้ำ
แปดไม่ดัง
โอเคทุกคน
แรงกว่านี้